วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2561 นะครับ พวกเราสืบพบว่าที่ศรีพรหมภาพยนตร์ที่โคราชนะครับ เป็นบริการหนังเก่าแก่นะครับ แล้วก็ยังเก็บเครื่องฉายหนังนะครับ เก็บอะไรที่เป็นหนังอยู่นะครับ ก็เลยพากันเข้าไปพบนะครับ เผื่อว่าจะมีฟิล์มหนังเก่าๆเหลืออยู่นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ท่านเจ้าของท่านเก็บไว้นะครับ อดีตของท่าน ทำบริการหนังมานะครับ ปรากฏว่าฟิล์มหนังนั้นไม่ค่อยเหลือนะครับ เหลือแต่บรรดาเครื่องฉายนะครับ ฟิล์มหนังนั้นท่านปล่อยทิ้งให้กับบริการที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เหลือเท่าที่เห็นนะครับ ก็เลยถือโอกาสที่จะให้ท่านเล่าถึงความเป็นมาของ การเป็นบริการหนังศรีพรหมภาพยนตร์อยู่ที่โคราชนะครับ อย่างน้อยก็เป็นวิทยาทานเป็นความรู้แก่ทุกท่านนะครับ
หนังที่โคราชนี่ ตอนแรกก็อยู่กรุงเทพก่อน
ครับ
ทำงานโรงไฟฟ้าวัดเลียบ แล้วก็ ไปหากินแถวหลังเฉลิมกรุง ภาคบ้างฉายหนังให้เขาบ้าง ทุกบริการอยู่ที่นั่น เสร็จแล้ว แม่ให้กลับบ้านไป
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
นั่นแหละในรูปอะประมาณสัก20 กว่า
20 กว่าฮะ ก็
20 กว่า
ครับ
แล้วก็กลับมาบ้าน ก็นิสัยชอบหนังก็ยังตามมาอีก
กลับมาบ้านคือกลับมาที่โคราช
มาที่นี่บ้านมาตั้งแต่สายก็ตั้งแต่หน้าบ้านถนนหน้าบ้านมันสุดเนี่ยที่ของผม
ครับ ครับ อืมครับ
ที่ของพ่อแม่
ครับ
คือตอนนี้ก็พอมาอยู่บ้าน ขายของไปด้วยนึกไปนึกมาเอ๊ะหนังกรุงเทพก็โทรไปมันก็ส่งมา ก็ไปฉายแต่ก่อนหนัง16มันฉายง่าย
ครับที่ว่าขายของนี่ก็ชื่อร้าน
ขายเครื่องก่อสร้างสีพรม
ศรีพรหม ใช้นามสกุลของครอบครัวของบ้านของพ่อของแม่ครับ
ถ้าเป็นภาพยนตร์ก็ศรีพรหมภาพยนตร์
ครับแล้วจุดที่เริ่มตั้งศรีพรหมภาพยนตร์ที่โคราชมันเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็ได้เมียไง
<laughs>
<laughs> ได้เมียก็ ไม่รู้จะทำอะไรกัน
อืม
อยู่บ้านว่างๆงานไม่มีก็เปิดบริการหนัง
ครับ
ก็ขึ้นไปเอาหนังกรุงเทพลงมาฉายลงมาฉายแล้วก็ซื้อลงมาซื้อลงมา
ประมาณพศประมาณปีไหนตอนที่ว่าได้แฟนแล้วก็เปิดบริการหนัง
เดี๋ยว 2,500 มันตั้งเท่าไหร่500ผมเรียนจบ
2500 ปี 2500 เรียนจบแล้วก็ทำงานอยู่กรุงเทพ
อีก 52 2 ปีแล้วก็อยู่กรุงเทพอีก3 ปีเป็น55เลยฮะ
ครับ
นั่นแหละ
2505
แล้วก็ แต่งงานกลับมาอยู่บ้านเลย
ครับ ตอนเปิดบริการหนังที่ศรีพรหมภาพยนตร์ที่โคราชตอนนั้นเป็นหนังยุค 16 มิลลิเมตรหรือ35 16 มิลลิเมตรครับ
16ยังมีเครื่องใช้อยู่ประมาณสัก15 เครื่องนะ
อุ้ยทำไมเยอะขนาดนั้นครับ
ไม่รู้
หมาย
ฉายได้ทุกเครื่องแล้วไปออกงานทุกวันละ5-6 งาน7 งานอะไรก็สมัยก่อนมีเครื่องขยายแท่นหนึ่ง
ครับ
กับไอ้ไม้ไผ่ที่ไปหาข้างหน้า
ไม้ไผ่สองลำ
แล้วก็จอขึงเอาขึ้นแล้วก็จบแล้วมีเครื่องขยายเครื่องฉาย
จอภาพ ครับ
ก็ใส่โซลาร์ฟิล์มก็ได้แล้วทำเป็นหนังฝรั่งหนังภาค
ก็เป็น ครับยังไม่มีเครื่องเตาอาร์คนะสมัยนั้นเนาะ
ไม่มี
แล้วตอนเป็น 16 มิลลิเมตรนั่นตัวฟิล์มหนังนี่วิธีหายังไงมาจากไหนครับ
นิวรอด
มาเอามาฉาย
หนังมาจากกรุงเทพเลยผม
ใช้วิธีเช่า
เช่า ตอนนั้น ยังอยู่กับเขาอย่างสุวรรณฟิล์มแล้วก็อียายอะไรดีวันจันทร์แล้วก็ เตาฮอใครต่อใครอีกเยอะแยะอยู่
แถวหลังเฉลิมกรุงเราก็ใช้
ครบทีมเลย
วิธีว่าชอบเรื่องไหนอยากฉายก็เช่ามา
เช่ามาก่อน
เรื่องหนึ่งนานไหมใช้เวลานานไหมถึงจะส่งกลับคืนเป็นเดือน
พอเป็นเดือนหรือเป็นอาทิตย์เนี่ยฮะ
บริเวณพื้นที่ที่คุณลุงไปฉายหนังในโคราชยุคหนัง16มิลลิเมตรใช้บริเวณพื้นที่แถวไหนกินอาณาเขตแถวไหนมั่ง
มันทั่วไปนะ
ในเมืองโคราชนี่เกือบหมด
ตลอดทุกอำเภอทุกตำบล
ตลอดทุกอำเภอครับ
ก็ไปจนทั่วแหละ
ครับ เหมือนถึง
ตีไปถึงขอนแก่นนะ
โอ้โหไปถึงขอนแก่นครับก็เป็นเหมือนหนังกลางแปลงหนังปิดวิกเก็บสตังค์อย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
หนังกลางแปลงใช่ ตอนหลังก็ซื้อมาเดินสายไง
ตอนที่ซื้อมาโดนสายนี่เป็นยังไงฮะซึ่ง
มันก็มีเรื่องดีก็เทพธิดาบ้านไร่ของเฮียเสรีภาพยนตร์
เสรีที่สามแยก ครับ
เทพธิดาบ้านไร่
ถ้าอย่างนี้ถ้าเทพธิดาบ้านไร่ถ้าซื้อมาหนังไม่มีเสียงพากย์นี่เรานักพากย์
ภาคเอง
คุณลุงพากย์เองเลยเหรอ
กับไอ้มีเอาเขาผู้หญิงก็หลังลำกรุงนะ
แล้วผู้หญิงเอาที่ไหนพากย์ผู้ อ๋ออย่างนี้เข้ามา
มีคนมาช่วยเขาก็มานอนมาอยู่
อ๋อครับครับ
ไปเดินสายก็เขาก็จัดที่นอนให้อะไรให้
ครับ ทำในช่วงที่ซื้อหนังมาเดินสายเองนี่ใช้เวลาเยอะไหมตรงนี้ที่ว่า
ก็นานเหมือนกันแหละ
เป็นไม่รู้กี่สิบกี่สิบเรื่องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
หนังที่จำได้ก็เทพธิดาบ้านไร่
เทพธิดาบ้านไร่อะไรอะไรหนังรอต๊อกที่ดังๆไอ้
แสนรัก
แสนรัก
ยุคหนัง16มิลลิเมตรนี่ ทำมาหลังจากที่แต่งงานกันแล้วก็แต่งงานแล้วก็16มาใช้เวลานานไหมกว่าจะเลิกทำหนัง16
จนเขาเบื่อ
เบื่อ
เขาไม่อยากดูหนัง16อ่ะ
พอเริ่มไม่อยากดูหนัง16แล้ว
พอที่หนัง16ฉายผสม35
ทำยังไงตอนนั้น
หมายความว่าเราฉายหนังเรื่อง16ไปใช่ไหม
ครับ
พอ16ไปปั๊บ พอถึงเวลาเพลงฉายหนัง35
โอ้ครับ ทางคุณลุงก็ทำด้วย
มันก็ต้องเป็นสองหัวไง
ครับ
หัวหนึ่ง16หัวหนึ่ง 35จบเพลงกับ16ขึ้นอีกมันต่อกัน
ครับ หนัง16มิลลิเมตรที่ฉายแล้วที่คิดว่าทำเงินให้กับศรีพรหมภาพยนตร์มากที่สุดเป็นหนังของใคร
โอ้มัน
พระเอกแบบไหนมิตรชัยบัญชาสมบัติ
มีแต่มิตรนี่แหละมิตรสมบัติ
มีแต่มิตร ครับ
ไอ้นกน้อยไอ้สวิตเนี่ยมันได้
ครับ สุวิทย์คือใครครับ
สวิตภาพยนตร์
อยู่ที่นี่
เขาถ้านับเริ่มต้นนะ
เขา ครับ
มีผมมีพยงแล้วสวิตตามมาอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
สวิตก็เล่ร่อนมาถือหนังนกน้อยกระเป๋าเดียวแล้วก็มาหาผมบอกจะไปยังไงมาไงจะฉายตรงไหนให้เขาเช่าตรงไหนเอาหนังมาทิ้งไว้ให้เขามาเช่าไปอะไรไปหนังมันดังใครก็อยากดูนกน้อย
อืม ครับ ครับ
ก็ได้นกน้อย
ตอน16มิลลิเมตรเนี่ยสำนักงานศรีพรหมภาพยนตร์ตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่นู่นแหละศรีพรหมภาพยนตร์อยู่บขส.
อยู่บขส
อยู่ถนน สุรนารีนั่นแหละ
คิวรถบขสเก่านั่นเหรอครับบขสเก่านะครับแล้วเป็น35มิลลิเมตรตอนไหน
ก็ยังอยู่ที่นั่นแหละ
ไม่แล้วเริ่มตอนไหน35มิลลิเมตร
35พอเขาเบื่อมาทีนี้ก็35ก็เริ่มออกตลาดไง
ครับ
เราก็ไปเอามาปั๊บเลือกทีละเรื่องทีละเรื่อง
ครับ35มิลลิเมตรนี่เริ่มหน่วยฉายสักกี่หน่วยก่อน1หน่วยก่อน
มันก็มาหนึ่งหน่วยเพราะว่ายังไม่เก่งไง
ค่อยๆครับ
มันหนัง35ยังไม่เคยฉายก็มันฉายแต่16ก็แล้วเอา35มาลองกันก่อนไง
ลองก่อน1หน่วย ครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มยังไง
มันเพิ่มไปอัตโนมัติ
<laughs> สูงสุดตอนที่มีรุ่งเรืองที่สุดในกี่หน่วยของหนัง35
มีหัวฉายอยู่1 2นี่อยู่นี่3ให้เขาไป2 5แหละ
5หน่วย5จอ
ฉายได้คืนหนึ่ง5 จอ
5จอสมัยแต่ก่อนที่ฉาย16มิลลิเมตรนี่เคยเชิญดาราอะไรมาปรากฏตัวไหม
มาก็ที่รูปมีเยอะแยะนี่ไง
ครับ
ไม่รู้เอามาเปล่า
มาปรากฏครับปรากฏตัวนี้ ในต้องในโรงหนังใช่ไหมอย่างนี้
ฮะผมมาฉายกลางเอากลางแปลงเลย
ปรากฏตัวในกลางแจ้งเลยอย่างนี้เหรอโอ้โหครับ
เอากลางแปลงเลย
หนัง35มิลลิเมตรที่ทำตอนฉายนี่ตอนนั้น พวกอุปกรณ์การฉายพวกจอหนังพวก เครื่องเสียงตอนนั้นมันยังไม่เหมือนปัจจุบันอย่างนี้มันตอนนั้นมันเป็นลักษณะยังไงครับ
เครื่องหลอดงี้อย่างเงี้ย
มันเป็นเครื่องขยายเสียงหลอด
เครื่องหลอดสองซีกซีกซ้ายซีกขวา
ครับ แล้วสมัยก่อนเราจำเป็นต้องเปิดเสียงดังแรงๆไหม
โอ้
เรื่องการเปิดระบบเสียง
ถ้าเสียงเบสไม่ออกเสียงไม่แหลมไม่คมอะไรก็รู้สึกว่าโอ้ ชาวบ้านเขาบอกเสียงไม่ดี
อืม
ต้องเอาให้หนวกหูไว้ก่อน
ครับ ถ้าเป็นยุค35มิลลิเมตรนอกจาก ศรีพรหมภาพยนตร์ที่โคราชแล้วในโคราชมีบริการหนังอื่นไหมในรุ่นเดียวกัน
โอ้เยอะเลยเว้นพยงนะ
ยกเว้นพยง
เพราะว่าพยงเขาตายตัวอยู่แค่นั้น
ครับ
แล้วก็ไอ้สวิตก็หายสาบสูญไป แล้วก็นอกนั้นก็มี บริการมีเสนอจิตมีกรุงเกษมศักดิ์
ครับ
สมศักดิ์ แล้วก็อะไร ไอ้ พรสวัยนี่ก็มี
ครับ
คุณศักดิ์
แล้วมีคนที่
ไอ้สี
ครับแล้วมีคนที่มาฉายหนังกับคุณลุง แล้วตอนหลังเขาออกไปเปิดบริการหนังเองมีบ้างไหมครับ
ก็มีแต่เสนอจิตรวยรุ่งเนี่ย
เสนอจิตภาพยนตร์โคราชนี่แหละครับแล้วรวยรุ่งนี่ก็โคราชเหมือนกัน ก็ก่อน
รวยรุ่งเป็นลิเก
อ๋อรวยรุ่งเป็นลิเกไปออกเป็นลิเก
ที่ไปผมไปตรงไหนก็ ลิเกรวยรุ่งเป็นเดี๋ยวก็โอ้ยเรียกไปคุยอยากเล่นหนังอยากอะไรขายที่ที่นึงก็ จัดการซื้อหนังมาก็เขาก็ทำได้นะ
ครับ
แต่ผลสุดท้าย ซื้อหนังก็เหลือหนัง
<laughs>
ซื้อหนังก็เหลือหนังไม่เหลืออะไร
ครับ
เหมือนผมอะซื้อหนังโอ้ยไม่รู้จะเก็บไว้ไหน
ครับ
ซื้อหนังเหลือหนัง
ตอนที่เลิกฉายหนัง16มิลลิเมตรเนี่ยพวกฟิล์มหนังพวกเครื่องฉายหนัง
ยังมีอยู่เยอะ
ยังเก็บอยู่
ผมยังไปฉายตามวัดตามวาตามเชียงทรงเชียงซื้อเลยเขาไปขอให้ไปฉายให้ฟรีบ้างได้เงินบ้างก็ไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
ทำให้เขาตลอด
ครับ แล้วหลังๆทราบว่ามีคนมาขอมาอะไรไปหมดอย่างนี้
น่าใช่ มันเกิดจากความที่เรียกว่าเก็บไว้มากเกินไปรก
เต็มบ้าน มีคนมา
<laughs> ไม่รู้จะไปตรงไหนอยู่ที่นอนก็ไม่มี
ครับ
มีแต่มองไปก็มีแต่หนังเอ้านี่มันใช้หนังเหลือหนังจริงๆมันเหลือแต่หนังหาที่นอนไม่ได้เลย
อืม ตอนที่ความรู้สึกตอนที่ว่า หนัง35คนดูหนังกลางแปลงน้อยลงเจ้าภาพไม่มาจ้างเราไปฉายมากขึ้นอ่ะ
น้อยลง
ตอนนั้นน่ะเราคิดว่ามันเกิดจากอะไร
แพ้ลิเกหนึ่งแหละ
แพ้ลิเกหนึ่ง
สองอิเล็กโทน
แพ้อิเล็กโทนที่ไปร้องตามงานอย่างนี้ครับแล้วอะไรอีก
นี่แหละแพ้สองอย่างเนี่ย
แพ้สองอย่างคนเลยไม่เหมือนกับไม่เจ้าภาพไม่จ้างหนังแล้ว
ไม่มา ดูเรื่องแรกเรื่องเดียวหายหมดเหลือแต่เรา
อ๋อเหลือแต่เรา <laughs> ครับ ครับ
เหลือแต่เราใช้ไปงั้น ดีไม่ต้องพากเพราะว่าคนมันกลับไปแล้ว
แล้ว เวลาที่อยู่ที่บขส นอกจากคุณลุงเป็นคนรับงานแล้วภรรยาช่วยรับงานไหม
ช่วย
ลูกๆเหรอครับลูกๆเห็นมีไปกรอฟิล์มหนังอะไรด้วยเห็นว่ายังไง
ลูกๆก็ ไอ้ นั่นไอ้ลูกชายที่เป็นรองศาสตราจารย์อยู่
กรุงเทพอย่างนี้เหรอ
โน่นอยู่ไอ้อะไรสุพรรณไอ้
สุพรรณ
ที่
ปทุม
บะไม่ใช่ปทุมไอ้อะไร สารยา
อ๋อเหรอมหิดลศาลายานเหรออ๋อ
นั่นแหละก็เป็นรองอยู่นั่นแหละ
ครับอันนั้นก็คือตอนเด็กๆก็มาช่วยพ่อฉายหนัง <laughs> ลูกๆมีกี่คนครับทั้งหมด
ลูกมีสี่คนผู้หญิงสองผู้ชายสอง
แต่ลูกผู้ชายนี่ไปช่วยเคยไปช่วยฉายหนังตอนเด็กๆครับ
มีคนเดียวนี่แหละที่ มันเห็นเราทำมันคงเห็นว่าเราเหนื่อยมั้ง
ครับ
พอฉายคืนหนึ่งสว่างกลับมาก็ต้องมาดูหนังดูอะไรตรวจหนังฉายหนัง
อ๋อเป็นช่วยเช็คฟิล์มให้ด้วย
มาช่วยเช็คฟิล์ม
แล้วทางพี่ผู้หญิงที่เป็นภรรยานี่
ก็รับงาน
เป็นเฒ่าแก่เลยหรือเปล่าอย่างนี้
เป็นเท่าแก่ <laughs> รับงาน
<laughs> ครับ รับงาน
รับงาน
เห็ นมีรถปิกอัพรถอะไร
โอ้เยอะตอนนั้นรถตั้งแล้วหลายคัน
ครับ
ยิ่งถ้าหนัง16แล้วมันง่าย
ครับ
ตรงที่เรียกว่า ขึ้นรถไปครั้งหนึ่งได้อย่าง 3-4 หน่วย
อ๋อเวลาไปเราก็ไปเหมือนไปกระจายลงเหรอเป็นเส้นทางเดินไปกระจายลงอย่างนี้
นั่นน่ะ
หนัง16สมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปหนัง16ต้องฉายถึงเช้าไหม
ถึง
ถึงเช้า
3 เรื่อง
สามเรื่องนี้เช้าเหรอ
แจ้งพอดี
เหรอครับ
หนังมันยาวหนัง16อ่ะ
ครับแล้วถ้าเป็นนักพากย์ที่เคยมาพากย์หนัง16มมที่จำชื่อได้มีพอจำชื่อใครได้บ้างที่มาพากย์ให้คุณลุง
ปัญญาพรเนี่ยกอบไอ้ยอดชายก็เคยมา ส่วนมากนักพากย์โคราชมันกระจัดกระจายมันเอาแน่ไม่ได้
ส่วนใหญ่เป็นนักพากย์โคราชทั้งหมด แบบ
มันมาก็มาวันเช้าขึ้นก็มานั่งอย่างเงี้ย
ครับ
ใครจะได้ไปก็ไปใครไม่ไปก็เอาค่ารถกลับบ้านค่าเหล้ากลับบ้านนี่นะมันเป็นความสบายใจนะมัน ได้ไปนั่งไปออกงานตามบ้านนอกกินข้าวบ้านนอกแต่งตัวธรรมดาห้อยพระเยอะแยะไปนั่งพากย์ให้เขาดู แล้วคนก็ชอบอะไรต่ออะไรมันสบายใจได้ฟังเพลงฟังอะไรได้อยู่นั่นนะเมื่อเริ่ม35ใหม่ๆไปใช้ตรงไหนโอ้โห มืดฟ้ามัวดินนะคน
ครับ
มาไกล แล้วก็มานั่งดูนะภาคคนไหนภาคนะมันจำหน้าได้หมด
ครับ
ภาคถูกใจมันก็ชอบมายิ่งมาใหญ่เลยรู้ว่าหนังคนนี้หนังเจ้านี้คนนี้ภาคมันมาแหละ
แล้วนักพากย์ที่ขึ้นชื่อคนโคราชที่สุดถ้ามาดูจอของศรีพรหมภาพยนตร์
ก็ไอ้ปัญญาพรเนี่ยไอ้กอบ
ปัญญาพรเป็นคนพากย์ชื่อเล่นชื่อกอบ
ใช่ชื่อจริงมันน่ะชื่อกอบประกอบ
ยังมีชีวิตอยู่ไหมตอนนี้ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
ไม่รู้อยู่ไหนเลย
อ๋อหลังจากเราเลิกก็หายไปเลย
เลย
โอ้ครับ
มันก็ไปหากินมันเนี่ยก็ตก สงสัยกินเหล้าตายไปแล้วมั้งคนเราทุกวันนี้ จริงๆนะ
ครับ
หลังผมไปเนี่ย มีแต่ตายก็ตายไม่มีใครอยู่แล้วคนไปถามหาก็เอาไปแล้วไปหามาก็ไปแล้ว
ครับ
เหลือแต่ผมไม่รู้จะนานเท่าไหร่